ด่านยังไม่เปิดเลย จะรีบไปไหน อืม แรงงานกัมพูชารอไม่ไหวทุกคน ต้องพากันมาก่อนแบบนี้นะ ด่านไม่เปิดไม่เปิดไม่รู้ ตอนนี้มาก่อน เพราะว่าอยู่ไปก็ไม่มีเงินไม่มีงานทำอยู่ไปก็อดตายทุกคน ก็ต้องเสี่ยงดูมาทำงานที่ประเทศไทยเนาะ ถ้าเข้ามาได้ก็คือจะได้ทำงาน แต่ว่าส่วนมากก็จะโลนแบบนี้กันทุกคน อืม ไม่รอดกัน แต่ก็ยังพากันมาเรื่อยๆนะทุกคน เขาไม่ได้บอกแม่กันดียังไงเนาะ อืม เพราะว่าไปยังไงมันก็ไม่รอด อืม ก็แต่แต่ก็ยังมากัน พากันมา แต่ละครั้งนี่โอ้โห เหมือนกับจะไปบุญบั้งไฟ อืม เหมือนกับจะไปแห่อะไรก็ไม่รู้ มากันทั้งหมู่บ้าน มันจะรอดยังไงทุกคน มือมาเยอะมาก อืม ไม่ได้มากลุ่มเด็กๆนะ บางคนเอาลูกเอาอะไรมาด้วย เอาอพยพกันมาทั้งครอบครัวนะ อืม เพื่อหนีความจนที่บ้าน เพราะว่าไม่มีงานทำ ไม่มีเงิน ไม่มีอะไรเลย เขาก็ต้องพากันมาแบบนี้แหละ อืม เสี่ยงกันมา พึ่งพาประเทศไทย แต่พอได้ดีกลับไปก็ อื้อหือ จะเรียกดีนะคุณดีไหมหรือว่ายังไงได้ไหม อืม เห็นไหมแต่ละคนที่พอได้กินดีอยู่ดีก็ เออ ประเทศไทยอย่างนั้นอย่างนี้ เออ กลับบ้านไปไม่ ไม่มาแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ทุกคน แต่บางคนก็ไม่มีกินไม่มีอะไรก็ต้องยอมเนาะ อืม ทำงานที่บ้านเขาแล้ววันละร้อยสองร้อย อืม เต็มที่สองร้อยกว่าบาท ทำงานที่ประเทศไทยมันได้เยอะกว่าไงทุกคน ก็เลยพากันมา มาแบบนี้ก็เสี่ยง เสี่ยงแต่ก็ต้องมาเนาะ เผื่อรอด อืม เผื่อรอด แต่มันก็รอดยากทุกคน ไม่ใช่มากันคนสองคน มากันทีนึง โอ้โห เป็นขโยง ห้าหกเจ็ดสิบคน บางครั้งนี่เกือบร้อย มันจะเอาอะไรมารอด จะมากัน โอ้โห สุดยอด มากันเป็นกลุ่มใหญ่ๆแบบนั้น อื้อหือ มันจะรอดสายตายังไงทุกคน เพราะว่าเขาก็คุมเข้มอยู่เนาะ อืม กลัวหลุดรอดเข้ามา ต้องรอให้เปิดด่านก่อน อืม ด่านก็ยังจะเปิดหรือไม่เปิดไม่รู้เนาะ เขาก็ต้องมาแล้ว เออ เพราะว่ามันถ้าจะให้เปิดไม่ ไม่รู้ว่าจะเปิดตอนไหน อืม ไม่รู้จะเปิดตอนไหน เขาก็พากันแอบมาอย่างนี้แหละ อยู่ไปก็อดตายที่บ้านเนาะ อืม ก็ต้องเสี่ยงเอา อืม เขาคิดแค่นี้แหละ ต้องเสี่ยงเอาแต่ไม่รอดสักราย อืม ทุกคนคิดเห็นยังไงกับแรงงานกัมพูชากลุ่มนี้